สวัสดีครับทุกคนครับช่องกรูรู้ปลาคาร์ปนะครับ by ลุงนินูนะครับวันนี้ไปหยิบตลับเมตรมาจะทำอะไรนะครับเดี๋ยวทุกคนไปติดตามนะครับก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับอันนี้คือเกลือนะครับเกลือที่ใช้ใช้ในสระว่ายน้ำนะครับในฟาร์มของลุงก็มีสต็อกนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงปลาคาร์ฟขาดไม่ได้เลยก็คือเกลือนะครับเวลาปลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเกลือเนี่ยเป็นยาครอบจักรวาลชนิดหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ปลอดภัยสำหรับเจ้าของและก็น้องปลาด้วยนะครับวันนี้ลุงนินูก็มีมาแนะนำนะครับถุงหนึ่งยี่สิบห้ากิโลนะครับอ่าถ้าเกิดมารับเองที่ฟาร์มราคาสองร้อยบาทนะครับแต่ถ้าเกิดให้ลุงไปจัดส่งให้ถึงบ้านนะครับคิดกระสอบละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็ขั้นต่ำสิบกระสอบขึ้นไปนะครับถ้าเกิดสั่งน้อยกว่านั้นก็มีค่าขนส่ง หนึ่งพัน บาทนะครับก็ลองไปเปรียบเทียบกันดูนะครับมีไว้อุ่นใจกว่านะครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเราก่อนดีกว่านะครับว่าเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนะครับวันนี้ลุงนินูมีคอนเทนต์สำหรับนักเลี้ยงปลาคาร์ฟที่ชอบปลาชอบบ่อปลาแนวกระจกนะครับวันนี้ลุงนินูก็ได้บ่อปลาไฟเบอร์กลาสนะครับติดกระจกด้านหน้ามาหนึ่งบ่อนะครับซื้อเป็นของมือสองมานะครับแล้วก็บ่อนั้นก็อยู่ทางด้านขวามือของลุงนินูนะครับว่าบ่อนี้ตอนนี้เราซื้อซื้อมาเป็นมือสองฉะนั้นเราก็ต้องมาทำความสะอาดนะครับตอนนี้ก็มี staff ของเรานะครับกำลังทำความสะอาดอยู่นะครับแบบหุ่นรูปร่างกำยำเลยนะครับบ่อนี้มีไซส์ประมาณนะครับ มีไซส์ประมาณนะครับประมาณวัดวัดภายในประมาณหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็สูงนะครับสูงสูงจากพื้นนะครับสูงจากพื้นประมาณเมตรสามสิบนะครับหนึ่งกว้างหนึ่งเมตรแล้วก็ลึกเมตรสามสิบยาวสี่เมตรนะครับยาวสี่เมตรลุงวัดวัดแล้วนะครับประมาณสี่เมตรประมาณสี่เมตรครับ ก็ปริมาตรเนื้อน้ำก็กว้างคูณยาวคูณสูงนะครับก็ประมาณนะครับประมาณ สี่ สี่กับ หนึ่งจุดสาม ประมาณห้าตันประมาณห้าตันนะครับก็เดี๋ยวกำลังทำความสะอาดเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ชมนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพอดีลูกค้ามารับปลานะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งก็มาเมาส์กันต่อนะครับพอดีลูกค้ามารับปลานะครับก็เลยไปคุยกับลูกค้าอ่าสักพักหนึ่งนะครับมาดูบ่อกันต่อนะครับบ่ออันนี้นะครับปริมาตรน้ำเฉพาะตัวบ่อนะครับประมาณห้าตันหรือว่าห้าคิวนะครับอ่าตัวกระจกถ้าเกิดเรา ไม่นับขอบนะครับก็จะเหลือประมาณข้างละสิบห้าเซนก็เหลือประมาณสามเมตรเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ลุงชอบตรงนี้เพราะว่ามันเป็นกระจกแนวสูงนะครับกระจกกระจกสูงประมาณเก้าสิบสองเซนนะครับก็จะเห็นทัศนียภาพของปลาค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าพอกระจกสูงเดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดนะครับพวกคราบตะกันที่มันเกาะอยู่ในกระจกนะครับอย่างนี้ครับก็จะเช็ดออกแล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ เอ่อเราจะต้องมีแปรงนะครับมีแปรงประมาณนี้นะครับเหมือนในตู้ปลาเลยครับก็ต้องมีการทำความสะอาดเหมือนกันเพราะว่า เวลานานไปเพราะว่าบ่อโดนแสงด้วยตะไคร่มันก็จะเกาะฉะนั้นเราก็ต้องมีการทำความสะอาดเหมือนกันนะครับก็สวยแต่ก็ต้องดูแลนะครับดูแลถ้าเกิดไม่ดูแลมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นคราบมองปลาไม่ค่อยสวยอ่าอันนี้เป็น temper นะครับก็มีความปลอดภัยเวลาที่แตกเนี่ย temper เนี่ยมันจะไม่บาดมันจะออกมาเป็นเม็ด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 แต่กลับกันถ้าเป็นกระจกธรรมดาเนี่ยเวลาแตกเนี่ยมันจะรันนะครับวิ่งเป็นแหลมๆเลยก็จะมีเหลี่ยมมีมุมเยอะนะครับมีโอกาสที่เราจะได้รับบาดเจ็บจากกระจกได้นะครับก็เลือกเป็นกระจก temper อันเนี้ยที่ตกลงใจซื้อเนี่ย ราคาค่อนข้างสูงนะครับซื้อมาค่อนข้างสูงด้วยเพราะว่า ลูกค้าเดิมเนี่ยเขาบอกว่าเขารวมค่ายกค่าติดตั้งประมาณ แปดหมื่น ลุงซื้อมาประมาณ สี่หมื่น นะครับ สี่หมื่น แล้วก็รวมค่าขนยงขนย้ายเบ็ดเสร็จสองรอบสามรอบอ่ะเพราะว่าบ่อมีขนาดใหญ่ยกยากนะครับก็สองรอบก็โดนไปอีก เกือบ สองหมื่น นะครับเบ็ดเสร็จแล้วเกือบ หกหมื่น นะครับยังเลี้ยงไม่ได้นะครับยังเลี้ยงไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาต่อเติมทางด้านนี้นะครับมันมาดูทางด้านนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแยกชุดกรองออกมานะครับแยกชุดกรองออกมาอ่าเดินเข้ามาข้างในก็ได้ครับอ่าแยกแยกชุดกรองออกมา เดี๋ยวเราก็จะ อ่ามาต่อตัวสะดือมาตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเข้าชุดกรองที่เราเตรียมไว้ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะต่อสะดือนะครับมาเข้าตัว drum filter นะครับ drum filter คือตัวนู้นนะครับ drum filter ตัวนี้รองรับสำหรับปริมาตรน้ำประมาณยี่สิบตันนะครับเดี๋ยวเราก็จะยก drum ตัวนี้มานะครับเพื่อที่จะให้น้ำมันเนี่ยมาผ่าน drum นะครับแล้วก็เข้าไปในระบบกรองชีวภาพ รับประกันว่าคลิปนี้น่าติดตามมากนะครับหลายๆคนอาจจะไปประยุกต์ใช้นะครับว่าการทำระบบกรองแบบ กรองนอกเนี่ยลุงมีเทคนิคอะไรยังไงก็เอาไปปรับใช้กันนะครับก็ฝากติดตามด้วยว่าบ่อนี้นะครับจะเสร็จแล้วรูปร่างหน้าตาของระบบกรองจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเสร็จแล้ว ปลาที่เราเอามาลงในบ่อนี้จะเป็นปลาอะไรสวยแค่ไหนนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะอัปเดตความคืบหน้านะครับทุกวันทุกวันจนกว่าจะเสร็จสิ้นนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับโอเคครับ สวัสดีครับทุกคนครับลุงนินูจากช่องกรูรู้ปลาคาร์ปนะครับวันนี้วันที่วันที่เท่าไหร่นะวันที่สี่วันที่สี่ครับพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดวันที่ห้าธันวาคมนะครับวันนี้วันที่สี่ลุงก็กลับมาจากญี่ปุ่นสามวันแล้วนะครับวันนี้วันที่สามแล้วพอกลับมาก็มาอัปดงอัปเดตมาจัดกงจัดการอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับและวันนี้นะครับก็พาทุกคนมารับชมนะครับบ่อไฟเบอร์กลาสติดกระจกนะครับบ่อไฟเบอร์กลาสติดกระจกถ้าเกิดใครได้ติดตามคลิปของลุงนินูนะครับก็จะพอทราบแล้วว่าบ่อเนี้ยเราซื้อมาเมื่อสักประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งเดือนละซื้อเป็นบ่อมือสองมานะครับแล้วเราก็มาปรับปรุงนู่นนี่นั่นนะครับปรับปรุงนู่นนี่นั่นแล้วก็ใส่ฝาปิด นะครับแล้วก็ใส่ระบบกรองนะครับใส่ระบบกรองอันนี้เป็นกรองแบบ drum filter นะครับ drum filter เดี๋ยวลุงจะอธิบายทีละช็อตทีละช็อตนะครับให้กับทุกคนได้รับชมนะครับก่อนอื่นนะครับเห็นไหมครับว่าบ่อเนี่ยกระจกแต่น้ำเนี่ยมันเขียวเขียวเพราะว่าอะไรทั้งที่เรามีระบบกรองแล้วนะเขียวเพราะว่าเรายังไม่ได้ติดหลอด ยู วี นะครับหลอด ยู วี ก็จะทำให้พวกตะไคร่น้ำสาหร่ายสีเขียวนะครับมันตายแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคด้วย เดี๋ยวเราก็จะติด ยู วี นะครับในตัว drum filter ทีนี้ก่อนที่จะไปดูระบบกรองของเรานะครับลุงก็จะบอกสเปคก่อนนะครับสเปคของบ่อเนี่ยมีความยาวนะครับความยาวด้านเนี้ยด้านหน้าเนี่ย สี่เมตรนะครับแล้วก็ด้านกว้างนะครับด้านกว้างของตัวบ่อประมาณพื้นที่เคลียร์ในนะครับเคลียร์ในก็คือขอบในด้านในที่บรรจุน้ำเนี่ย หนึ่งเมตรนะครับแล้วก็ความสูงความสูงของบ่อเนี่ยเมตรสามสิบนะครับเมตรสามสิบเราก็จะใส่เมตรใส่น้ำนะครับหนึ่งเมตรยี่สิบเหลือไว้สิบเซนปริมาตรน้ำโดยรวมเนี่ยก็ประมาณห้าตันนะครับประมาณห้าตันทีนี้พามาดูระบบกรองจะมาเล่าระบบกรองให้ฟังนะครับว่ามันเป็นอย่างไรยังไงนะครับเราจะสูบน้ำจากในบ่อเนี่ยนะครับเข้ามาใน drum นะครับ ใน drum ก็อันนี้มาดูภายใน drum filter นะครับอันนี้เรายังไม่ได้ใส่หลอด ยู วี เราก็จะสูบน้ำเข้ามาในตัว drum นี้นะครับน้ำก็จะเข้ามาที่ drum filter นะครับเข้ามาทางช่องช่องนี้นะครับน้ำเข้ามาใน drum filter แล้วก็จะลอดผ่านตะแกรงไปอันนี้สังเกตว่าตะแกรงเนี่ยมันมีพวกตะกันพวกขี้ปงขี้ปลาเศษฝุ่นละอองที่มันเกาะอยู่นะครับเกาะอยู่มันก็เลยยังไม่ไม่น้ำไม่ใสเดี๋ยวเราก็จะใส่ ยู วี ไปในด้านนี้นะครับด้านใดด้านหนึ่งนะครับใส่ ยู วี ไปเพื่อที่จะฆ่าพวกตะไคร่แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคด้วยไอ้ตะกันสีดำๆพวกนี้มันก็จะหลุดไปนะครับ พอน้ำเข้ามาที่ drum filter นะครับน้ำก็จะถูกนี่นะครับส่งออกไปทางด้านนี้นะครับส่งออกไปทางด้านนี้ไปลงบ่อกรองนะครับกรองชีวภาพสำหรับกรองชีวภาพนะครับเราช่องแรกเนี่ยเราใส่เป็นตัว moving bed นะครับ moving bed ก็เป็นกรองชีวภาพแบบดีมากๆเลยนะครับเราก็จะใส่ตัวมุดเม็ดพลาสติกนะครับที่มีผิวสัมผัสเยอะๆลงไปใน chamber นี้นะครับแล้วเราก็ใช้ลมนะครับลมเป่าเพื่อให้ตัววัสดุกรองที่เป็น moving bed มันหมุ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 นนะครับมันก็จะช่วยลดไนไตรได้นะครับพอผ่านจาก moving bed ที่เป็น ชีวภาพนะครับน้ำก็จะมาขึ้นนี่นะครับขึ้นในกรองชีวภาพกับกายภาพบวกกันนะครับคำว่ากรองชีวภาพบวกกายภาพก็คือหนึ่งกรองสารแขวนลอยที่หลุดรอดมาจากนี้แล้วก็สองคือชีวภาพแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในตัว Japanese Filter Mat เนี่ยก็จะเอาพวกของเสียมาใช้นะครับก็จะเปลี่ยนไนไตรให้เป็นไนเตรตนะครับแล้วก็ส่งต่อไปด้านนี้นะครับพอน้ำตรงนี้ก็จะส่งคืนมาที่บ่อเลี้ยงนะครับน้ำจะส่งคืนมาที่บ่อเลี้ยงอ่ะสองท่อนะครับสองท่อเพราะว่ากำลังน้ำของเราค่อนข้างเยอะเราก็ส่งน้ำคืนมาสองท่อนะครับในบ่อเลี้ยงอ่ะ cycle ก็จะเป็นนี้นะครับน้ำสูบเข้ามาเข้านี่นะครับแล้วก็ออกนี่ไปผ่านบำบัดบำบัดในระบบกรองชีวภาพที่เป็น moving bed นะครับแล้วก็ผ่านกายภาพชีวภาพแล้วก็มาล้นออกนี่นะครับอันนี้เป็น step ที่หนึ่งอ่าสำหรับระบบกรองอันเนี้ยเรายังขาดอยู่แค่ ยู วี นะครับที่จะทำให้น้ำใสและน้ำไม่เขียวแล้วก็ตัวอันเนี้ยมันจะใสมันจะไม่มีตะกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านล่างนะครับว่าระบบกรองเราเดินแบบไหนครับเดี๋ยวลงไปพร้อมๆลุงครับหลังจากที่เราดู top view นะครับดูด้านบนของระบบกรองที่เป็นอ่า moving bed แล้วมาดูด้านล่างนะครับด้านล่างตู้เนี้ยเดิมทีอ่ะมันเป็น ตู้เลี้ยงปลานะครับ ที่เราติดกระจกนะครับแล้วเราก็ไม่ได้ใช้เมื่อก่อนนี้เราก็จะเลี้ยงพวกธรรมาทบงธรรมาทบานะครับแต่มันไม่ทำเงินก็เลยเอาไปเป็นระบบกรองนะครับ ก็ใส่ตัวเม็ดพลาสติกลงไปนะครับ ที่เป็น moving bed นะครับแล้วก็เติมลมลงไปด้านล่างเห็นไหมครับว่าพอลมขึ้นมามันก็จะพาให้ตัวเม็ดพลาสติกหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมานะครับ เกิดการแลกเปลี่ยนออกซิเจนกันทำให้ลดไนไตรได้นะครับลดไนไตรได้ แล้วก็ในผิวสัมผัสของตัวเม็ดพลาสติกเนี่ยนะครับ มันจะมีความพุนนะครับ มันจะมีความพุนอยู่อ่าพวกแบคทีเรียมันก็จะไปอาศัยอยู่ในนี้นะครับเขาเรียกว่า bacteria house นะครับ เป็นบ้านของแบคทีเรีย อันนี้ก็เป็นระบบกรองที่เป็น moving bed นะครับ จะสังเกตว่ามันหมุนนะครับ หมุน แต่ทางที่ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องปรับปรุงอีกนิดหน่อย ต้องการให้มันหมุนอิสระมากกว่านี้ มันยังมีบางจุดนะครับ ที่มันเป็นจุดตาย มันไปออยู่แล้วก็ไม่ค่อยเคลื่อนไหวคำว่า moving bed มันต้องเคลื่อนไหวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้มันเคลื่อนไหวประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราก็ต้องปรับปรุงทิศทางของลมนะครับ ให้ลมมันกวนเม็ดพลาสติกให้มันหมุนให้ดีนะครับ พอดูจากตัวนี้แล้วนะครับ เรามาดูตรงนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัว chiller เครื่องทำความเย็น เราก็จะมีปั๊มน้ำนะครับ ดูดเข้ามาในตัว chiller ทำความเย็นนะครับ แต่ตอนนี้เรายัง off ระบบไว้นะครับ พอ chiller สูบเข้ามาในเครื่องทำความเย็น เครื่องทำความเย็นก็จะปล่อยน้ำเย็นออกไปกลับสู่บ่อเลี้ยงนะครับกลับกลับคืนสู่บ่อเลี้ยงสำหรับบ่อนี้มันกดอุณหภูมิได้ไม่เยอะนะครับ ประมาณ ยี่สิบสาม องศา เพราะว่าขนาดของตัว chiller เรา มันรองรับประมาณสัก สี่ตัน ห้า ตันนะครับ อันนี้สเปคของน้ำมันเยอะไปนิดนึง เราก็ไม่สามารถที่จะกดน้ำลงมาให้มันเย็นได้มากพอนะครับ แต่ประมาณนี้ก็พอพอดีแล้วนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เปลืองไฟมากนะครับ บ่อนี้ก็มีปริมาตรน้ำประมาณตันครึ่งนะครับ บ่อกรองเนี่ยตันครึ่ง แล้วก็จะมีเป็น moving bed ใหญ่เลย เป็น chamber ใหญ่เลย moving bed เฉพาะ moving bed ประมาณตันหนึ่งนะครับ แล้วก็มีกรองชีวภาพอีกประมาณสักอ่าสองร้อย สองร้อย สองร้อยลิตรนะครับ สองร้อยลิตร อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับ ส่วนปั๊มลมนะครับ ระบบกรองที่เป็นชีวภาพนะครับ ที่ใช้ moving bed ขาดไม่ได้เลยก็คือปั๊มลมนะครับ จะต้องมีระบบเติมอากาศนะครับ เพื่อให้กำลังลมนะมันไปปั่นนะครับ ไปหมุนไอตัวเม็ดพลาสติกนะครับ moving bed ให้มันหมุนหมุนหมุนนะครับ แล้วก็ลุงจะเลือกใช้ปั๊มลม สองร้อย ลิตรนะครับ สองร้อย ลิตรต่อชั่วโมง ปั๊มลมก็จะไปคุมในตัว moving bed นะครับ ให้หมุนในระบบกรอง แล้วก็ตัวม่านน้ำในนี้นะครับ ไม่ใช่ม่านน้ำตัวม่านออกซิเจน ต้องขออภัยด้วยคลิปนี้นะครับ เรายังไม่ได้ใส่ ยู วี เลยมองไอ้ม่านน้ำไม่ค่อยเห็นนะครับ อาจจะต้องดูตาม top view นะครับว่า ม่านน้ำมันก็ไม่ใช่ม่านน้ำม่านออกซิเจนมันก็จะเดือดขึ้นมาเดือดขึ้นมาก็เดี๋ยวเราก็จะมีคลิปอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับบ่อนี้ วันนี้ก็ระบบเกือบจะเซตตัวแล้วขาดแค่หลอด ยู วี นะครับ เดี๋ยวพอระบบเซตตัวดีปุ๊บเราก็จะย้ายน้องปลาเข้ามาเลี้ยงในบ่อนี้นะครับ เราก็จะใช้สำหรับ condition ปลาประกวดนะครับ บ่อปริมาตร ห้า ตัน เราก็จะใช้ condition ปลาพวกปลาโตไซปลาไม่เกิน สี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ก็จะใช้ condition ในบ่อนี้ เพราะว่าเราจะได้เห็น detail ของน้องนะครับ เวลาน้องมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยจะมองเห็นได้ชัดเจนอ่าเพราะว่า side view เนี่ยมันดูเห็นรอบข้างได้เยอะมากนะครับ ดูเห็นท้องดูเห็นหลังดูเห็นด้านข้างได้หมดเลย เป็นไอเดียนะครับสำหรับใครที่ กำลังจะทำบ่อแต่ไม่มีพื้นที่ก็หามาครับ หามาเลี้ยงแล้วก็ใช้ แบบฉบับของนูนินูครับเอาไปพัฒนาปรับปรุงนะครับ ต่อยอดกันเอาเองนะครับ ก็ซื้อมือสองก็ได้นะครับ แข็งแรงดีตัวนี้ลุงซื้อมาประมาณ สี่หมื่นบวกสองหมื่นประมาณหกหมื่นนะครับหกหมื่นรวมค่าขนย้ายอะไรเนี่ยประมาณหกหมื่นของใหม่ก็ประมาณเก้าหมื่นก็ถูกลงมาประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับส่วนระบบกรองเราก็ไปดีไซน์เองนะครับ ว่าให้มันเหมาะกับเราแล้วก็ ทำความสะอาดให้มันยาวขึ้นนะครับ แล้วก็อย่าเลี้ยงปลาเยอะ การที่จะเลี้ยงปลาก็คำนึงถึงปริมาตรน้ำด้วย อย่างน้ำประมาณห้าคิวห้าตันเนี่ยก็เลี้ยงปลาสักแปดตัวเก้าตัวนะครับ เพราะว่าน้องปลาเขาจะโตขึ้นเรื่อยๆอ่าเดี๋ยวลุงพาไปดูอีกบ่อนึงนะครับ แบบย่อยๆนะครับ แถมให้แถมแถมให้ครับ หลังจากที่ลุงนินูนะครับ พาทุกคนไปรับชมบ่อไฟเบอร์กลาสติดกระจกแล้วนะครับ ก็พามาชมบ่อนี้ บ่อนี้ ที่ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่ต้องการ condition ปลาที่ต้องการสีแดง เพราะว่าเป็นบ่อไม่มีหลังคานะครับ เป็นบ่อผ้าใบไม่มีหลังคา diameter ก็คือสามเมตรนะครับ ความกว้างสามเมตร แล้วก็สูงหนึ่งเมตรนะครับ สูงหนึ่งเมตรก็เลี้ยงน้ำประมาณเก้าสิบเซนนะครับเก้าสิบเซนอ่ามีตอนนี้มีปลาอยู่ประมาณสี่ตัวนะครับ ก็จะมีตัวปั๊มน้ำนะครับ ตัวปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้ ปั๊มน้ำก็จะสูบน้ำขึ้นมาไปเข้าตัวถังกรองนะครับ ที่เป็นตัวดำนะครับอ่าน้ำมันจะเข้าได้สองทิศทางก็คือจากตัวปั๊มน้ำนะครับ จากตัวปั๊มน้ำด้านล่างแล้วตัว skimmer อ่าท่อมันก็จะมาอย่างนี้นะครับ มีมี skimmer ด้านบน รวมไปในตัวปั๊มน้ำเลยนะครับ แล้วก็ส่งเข้าไปใน drum filter นะครับ เดี๋ยวลุงจะไปอธิบายระบบกรองด้านในครับสำหรับระบบกรองนะครับ เราดีไซน์ไว้ใหญ่โตมโหระทึกมากนะครับ บ่อเลี้ยงห้าตันนะครับ บ่อกรองสามตันอ่าหลักการง่าย ๆ เลย บ่อแทบจะทุกบ่อของลุงนินูนะครับ ก็คือเราจะใช้ตัว drum filter นะครับกรองของเสียออกไปก่อนนะครับ พอกรองออกไปแล้วน้ำก็จะมาลงช่องนี้นะครับ ช่องนี้น้ำลงช่องนี้ สังเกตว่าฟองฟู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 อยู่นะครับ แล้วก็ถูกกั้นด้วย partition ที่เป็นตัวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆ จะเป็นพลาสติกนะครับ บังคับให้น้ำมุดลงไปด้านล่างนะครับ พอน้ำมุดลงไปด้านล่างน้ำก็มาขึ้นด้านบนนะครับ ขึ้นด้านบนที่เป็นกรองวัสดุอ่าที่เป็น Japanese filter mat นะครับ น้ำขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ น้ำขึ้นมาจากด้านล่างแล้วมานี่ แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ก็เป็น Japanese filter mat เหมือนกันนะครับ พอข้ามมาถึงนี้อ่ะมันจะบังคับให้ลงไปด้านล่างแล้ว น้ำมาปะทะผนังนี้นะครับ ลงไปมุดลงไปด้านล่างนะครับ พอมุดลงไปด้านล่างปุ๊บ เราก็วางพวกวัสดุกรองนะครับ ที่เป็นหินดาวนะครับ ที ดี เอ็ม นะครับ ที ดี เอ็ม ที่เป็นระบบกรองชีวภาพนะครับ ที่มีประสิทธิภาพมากๆนะครับ อันนี้นะครับเป็น ที ดี เอ็ม น้ำก็จะข้ามมันเอ่อมามาถึงตรงนี้นะครับ แล้วลงไปด้านนี้นะครับ แล้วก็มาขึ้นด้านนี้ขึ้นมาด้านนี้ผ่านพวกหินดาวผ่านวัสดุกรองที่เราดีไซน์ไว้นะครับสำหรับกรองชีวภาพนะครับ พอผ่านตรงนี้ปุ๊บน้ำก็จะถูกส่งกลับไปที่บ่อเลี้ยงนะครับเราก็จะใช้ปั๊มน้ำแค่ตัวเดียวนะครับ ใช้ระบบแรงโน้มถ่วงนะครับ สูบขึ้นมาแล้วก็ให้ไหลกลับไปคืนสู่ธรรมชาตินะครับ บ่อนี้ก็ห้าตันนะครับ บ่อกรองสามตัน รวมปริมาตรน้ำทั้งบ่อเลี้ยงบ่อกรองแล้วก็แปดตัน สำหรับที่ ใครใครนะครับที่สนใจที่จะเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับก็สามารถหาวัสดุอุปกรณ์ที่เหลือใช้หรือว่าหาซื้อจากทางสื่อออนไลน์นะครับเอามาประยุกต์ปรับปรุงได้นะครับลุงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่กำลังเริ่มเลี้ยงปลาคาร์ฟและก็สนใจปลาคาร์ฟคิดว่าการเลี้ยงปลาคาร์ฟไม่ยากเพียงแต่ว่าเรามีความสนใจมุ่งมั่นแค่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นระบบกรองแบบคร่าวๆง่ายๆนะครับเป็นถังไฟเบอร์กลาสมือสองนะครับจากเดิมเอาไว้ใช้เลี้ยงปลาเราก็มาประยุกต์ใช้เป็นบ่อกรองซะเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วตอนนี้ก็มีบ่องอกขึ้นมาสองบ่อเป็นบ่อไฟเบอร์กลาสติดกระจกนะครับกับบ่อผ้าใบนะครับบ่อผ้าใบห้าตันแล้วก็กรองสามตันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าถ้าใครเพื่อนๆท่านใดสนใจหรือว่าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ให้กับคนที่ยังไม่ได้รับชมนะครับได้รับชมด้วยแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับช่องกรูรู้ปลาคาร์ปนะครับว่า เราก็จะมีการนำคลิปใหม่ๆความรู้ใหม่ๆสิ่งต่างๆนานาที่คนที่สนใจปลาคาร์ฟหรือว่าชื่นชอบปลาคาร์ฟเนี่ยจะเอาไปประยุกต์ใช้ในการเลี้ยงในวันข้างหน้าได้นะครับก็หลังจากที่เราลงปลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ลุงนินูกับช่องกรูรู้ปลาคาร์ปลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ